ก่อนก็ดีเดี๋ยวเพื่อนก็ออกกันหมดหรอก ไม่ได้เล่น รอบ30รอบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อะไรนะ <laughs> โฟสจะมองได้สิ ตอนนี้ ก็จะเริ่มเกมแล้ว
3
มารีบทำเร็วรีบทำจะได้ไปทะเลเร็ว
<sighs> จะเป็นอะไรเนาะ
We will not fear the puny imposter.
ว้าว คลิปต้องสั้นที่สุดที่จะสั้นได้ ผมจะให้มันสั้นที่สุด ว้าว พี่อ่านนะว้าว เฮ้ยมันไปสุดทางแล้วนี่นะ ทำไมผมเปิดไมค์คุยกับทุกคนไม่ได้ มันแจ้งเตือนขึ้นมาอย่างนี้เลย
คุณสงสัยใครบ้าง
เจอศพที่พังครับ
จุดเกิดเหรอ อ๋อจุดเกิดนี้อยู่ที่เนาะ
ๆใครเจอ
แล้วคุณสงสัยใครมากที่สุด ถ้าสงสัยใคร บอกผมได้เลยครับ ผมจะทำนายคนนั้น
ไม่รู้ครับเกิดมาแล้วก็เจอเลย
ในนี้ไม่มีโจ๊กพูดเราออกได้เลย เราไม่อยากเล่น
คุณโหวตสีไหนหรือต้องโหวตสีเหลือง สีเหลืองให้ออก
ใครเจอศพอย่าเพิ่งโหวตนะเราขอก่อน เราฆ่าเราไม่อยากเล่นแล้ว เรา ปวดหัวสีเหลืองเป็น นะจะไปแล้วเร็วคือ
คือไม่อยากเล่นแล้ว เราเข้าเกมตั้งแต่แรกทำไมครับ
ผมก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ผมไม่ได้เป็นฆาตกรสักที เล่นมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ผมก็เล่นไปตั้งแต่เช้าเล่นตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
แบตจะหมดอีก ถ้าเป็นผู้ทำนายก็จะเป็นเรื่องจริง
<laughs>
โดน น่าจะเป็นผู้ทำนายแน่ๆ แต่ว่าผู้ทำนายไว้ใจได้ ผมเก่งเรื่องนี้สุดเลย โอ้ my god แป๊บเดียว4 นาทีแล้ว เกมนี้น่าจะจบไปอยู่
สีส้มไม่ได้เป็นนะคะผมยืนยันได้
ผมเล่น
มีอะไรติดระบบนะครับ
ต่อก็ได้แต่ผมมีอะไรจะบอกนี้ผมอยู่ที่ ห้อง
ห้องอะไรเหรอ
แล้วผมก็เดินตาม
สีส้มเขาไม่ได้เป็นนะคะผมเป็นคนทำนายครับ
คุณเป็นไรเปล่า
ส้มเขาไม่ได้เป็นผมทำนายเขาแล้วเขาคือลูกเรือที่แสนดี
สีแดงคุณเดินตามผม
อ้าวผมเดินตามคุณตลอดแล้วครับว่าคุณเป็นไรเปล่า ผมก็วิ่งไปตาม request ของ ผมผมสงสัยคุณยืนนิ่งๆแต่ request ไม่ขึ้น
ผม เควสค่ะ
เฉยอะ request คุณไม่ขึ้น ใครๆก็สงสัยไม่ยืนทำไม
ผมจะบอก ผมเหลือ quest อีกแค่ที่ห้องประชุมแล้วก็ห้องคนขับ
ผมไม่ได้ไปเลยครับ
แดงแดงแดงไปก่อน
ผมพยายามหาคนดี
แดงไม่ใช่แดงก็เขียวกับฟ้า เอ้ยเขียวกับน้ำเงินสิผู้ผิด อืม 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 โอ้ยอยู่หัก เจอกันในรอบสีม่วง ทำไมสีแดงทำไมสีแดง ว้าว
สอนวิชาใช้แอป 2 แอปนี้นะครับในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ทุกคนต้องมีไปสร้างซะ ผ่านขั้นตอน 7 ขั้นตอนที่ผมพูดนะครับ ยังไม่เป็นยังไงก็ไป ถามครูโค้ชอาจารย์ใน YouTube ได้ครับไลน์สมัครยังไงไม่มีใครสมัครไม่เป็นหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะ Facebook ก็ สมัครกันทุกคนนะครับ แต่ไม่เป็นลูกหลานก็มีนะ Capture นะไลน์โปรไฟล์ไลน์ capture
เน็ตไม่ดีเลย
Facebook แล้วก็พิมพ์ นะพิมพ์ ชื่อตัวเองรหัสตัวเองตำแหน่ง
เน็ตไม่ดีไปขั้นสุดว่ะ
ในโปรชาได้หมดเลย
โอ้ยเสียงพัดลมเยอะปิดก่อน
star ไหน นะ ใครเป็นผู้แนะนำ
อยู่ใกล้พัดลมเกินไป
ส่งมาในใต้ comment นี้เลยครับ ส่งมาใต้ comment นี้เลย ตรงนี้จะเป็นห้อง coaching เป็นห้องไลน์ครับ เป็นห้องไลน์ ห้องไลน์ วันนี้ยังไม่มีคนสักคนหรอกไม่หมดเลยไม่มีคนไม่มีคนเลย มันจะเริ่มต้นสอนจากตรงนี้จากห้องไลน์ห้อง coaching เนี่ยห้องโค้ชเนี่ย เพราะห้องปิดเนี่ยกลุ่มปิดเนี่ยเป็นถ่ายทอดตรง แล้วก็อ่านจากตรงนี้นะครับ
เอาเรื่องใหญ่แล้วไง
เรียนกัน
ไอ้สีเขียวเป็
แล้วใครจะเรียนต่อในห้องไลน์
น
coaching นะครับ
ใช่ไหมครับ
capture กันได้นะครับแล้วก็โชว์กลุ่มก็ได้ด้วยนะ แล้วก็แชร์หน้าจอตรงนั้นได้ด้วยนะห้อง coaching นะครับ จะ
ยังไม่มีใครตาย
ผมสั่งเลยนะครับ
ระแวงทุกคนครับ
สอนการตลาดออนไลน์
เขียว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 
จะให้เข้าเฉพาะคนที่
เขียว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 เป็นเขียวเป็นเขียวเป็น
ส่งมาครบนะครับนะ capture ไลน์ capture เฟซบุ๊กแล้วก็พิมพ์ชื่อรหัสตัวเองผู้แนะนำ
ว้าว
นะครับทำไมต้องให้เต็มชื่อรหัสตัวเองและผู้นำ
นี่ครับผม
ผมจะให้เข้าเฉพาะคนที่ สมัคร Star Network
เขียวกับแดงเป็น
ไอ้สัตว์สีแดง
การแยก นะครับ แนะนำตำแหน่ง ในตำแหน่ง 10 10 10 เรียบร้อยแล้ว
ผมครับ เหลืออันนี้นะที่เป็นดินสอเนี่ย
ครับที่ฆ่าผมผมจะออกแล้วครับ
ทีมประชาเรียบร้อยแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแบตหมด
4 5แล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้ว
แบตหมดอ่ะ
อยู่กับชีวิตครับไม่มีใครแย่งท่านครับท่าน
เจอพัดลมฉุกเฉินละ
โค้ช
ร้อนก็ร้อน
ไลน์ผ่านไลน์ ได้หมด เห็นไหมครับมันก็จะหมดปัญหาครับไม่มีการแย่งสายงานกันครับ
ใช่จบไวจริงด้วย
ถ้าใครก็เข้าได้เลย อย่าไปแย่งกันในห้อง เข้าไปแล้วเขามีสายงานกันหมดแล้วเขามีผู้นำ เขามีตำแหน่ง star 5 star 4กันหมดแล้ว
เหมือน Free Fire มากเลยตรงนี้
เข้าไปนะ ในห้องของเขาไม่มีใครแย่งครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว มีตำแหน่งแล้วซื้อสินค้าแล้วมีผู้แนะนำแล้ว
โห 100กว่าคนละ
ก็เป็นเลย
จะบ้าตาย
เป็นตำแหน่ง star 1ก็ได้ครับเพราะเขาจะจาก star 1เป็น star 5ทันที ไม่มีสิทธิ์ใช้ ให้นะ นะครับ โปรไฟล์ตัวอาจารย์ของคัดกรองก่อนว่า
เอาไปอีกตาแถมให้แถมให้
สมัครสมาชิกหรือยัง
แถม
โปรไฟล์
แถมอะไรดี
แนะนำหรือยังมีผู้แนะนำหรือยัง
เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวได้จำเดี๋ยวตัดต่อก่อน เดี๋ยวตัดไปก่อนตัด
5เรื่อง
ไปตอนเริ่มเล่นเกมเลย จะได้ไม่เสียเวลา
ดูย้อนหลังได้ จะส่งกันบ้านเลยนะครับส่งกันบ้าน
Excuse me. I have a ship to fix.
วิศวกรวิศวะวิศวกรวิศวกรในที่สุดก็ได้เป็นวิศวกร
ทำตรงนี้ครับ
ฆาตกรมี2คนฆาตกรจะจอกด้วย สุดยอด แล้วมันไม่มี quest ตรงนี้นะ quest ห้องไฟ quest ห้องไฟ โอ้ my god ขอตัดไปเลยไม่รู้แหละยังไงก็ต้องตัดไปอ่ะตอนนี้เวลาเหลือ น้อยอ่ะ เวลาตอนนี้ใช้ได้แค
ฮัลโหล่
อาบูดาบาดัน
ดูกูดูกูอืออา
5 นาทีเท่านั้นต้องตัดจริงๆนะทุกคน
ผมเป็นโจ๊กเกอร์
ให้ดูสักหน่อยให้ดูสักหน่อยทุกคน
แต่ผมก็จะช่วยทุกคนนะ
โหวตข้ามกิฟกิฟกิฟ กิฟ
ฆาตกรฆ่าได้
กิฟดิสัตว์
มาแล้วต้องรีบทำ quest รีบโน่นรีบนี่ จะรีบอะไรขนาดนั้น ขนาดครับผมน้อยคนที่จะทำอันนี้ได้ ผมเป็นสายขนาด สีเขียวมาแปลก สีเหลืองไม่เขียวน่าจะเป็น เฮลิคอปเต เฮลิคอปเตเฮลิคอปเตคอปเตคอปเต ฮานาเนลิคอปเตคอปเตคอปเต ฮัลโหลสวัสดีไปละ สีชมพู กดปุ่มเปล่าไม่กดนะ มันวิศวะมุดท่อได้ไม่ต้องแปลกใจ ไม่ต้องไปเจอ อ้าว ไอ้สีอะไรนั่นเราใส่เขียวหรือเปล่า
ฟามินครับฟามินผมเป็นแฮกเกอร์ มันฆ่าที่ห้องไอ้เนี่ยเลยห้องเครื่องปฏิบัติน่ะ ไอ้ฟามินเลยครับถ้าไม่ใช่ฟามินผมออกจากยาไปเลย โอ้โห
ฉันเป็นว่าซั่น
ผมจะเชื่อดีไหมอะ สีฟ้ามิ้นบอกว่าแดง
โหวตสีฟ้างั้นก็โหวตสีฟ้ามิ้นรอบ
ฟ้ามินครับ
ฟ้ามิ้นบอก
เนี้ย
ผมเป็นแฮกเกอร์
ว่าแดงอ่ะ เดี๋ยวก่อนฟ้ามิ้นบอกว่าแดง
รอบนี้เอาฟ้ามิ้นออกไป
แดงอะไรมึงมั่ว
ไม่ต้องมันมาก ตัดต่อทุกคนไม่ทันแล้ว ไม่ใช่ เขาอยู่โน่น เนาะ ให้ว่ากับเจอไว้ ให้ว่ากับดักไว้เนาะ เขียวไว้ใจได้ สีน้ำตาลน่าสงสัยทุกคน ว้าว เฮ้ย
ใครก็ได้เอาแดงออกไปที มันฆ่าผม ผมคือ สีอะไรวะดูแป๊บหนึ่ง ตัวสีม่วงที่สุดยอดอะ
อะไรของเนี่ยอ๋อ
โอเคงั้นรอบนี้ก็โหวตสีแดงออกไป
พูดไม่ได้หรอ
เออ
ตัดแป๊บ เหลือเวลาน้อยแล้ว สีน้ำตาลเป็นนะ มุดดีกว่า
ผมครูเชื่อไหม
จบไปเท่านี้ไม่มีอะไรมากแล้ว
นี่อะไรเกม
ตอนนี้ถ้านานกว่านี้จะลงคลิปไม่ได้
ที่เจ้าหนี้ตัวแฝง
1 2 3จบเรื่องไปแล้วทุกคน